วันพฤหัสที่ เก้า มกราคม สองพันยี่สิบห้า วันเวลาผ่านไปเร็วนะครับ เราผ่านไปอาทิตย์กว่าๆแล้วจาก วันขึ้นปีใหม่ และวัน สมโภชพระคริสต์แสดงองค์ ขณะเดียวกันเราก็กำลังฟังพระวจนะของพระเจ้า จากจดหมายนักบุญจรอัครสาวกที่ผู้ประพันธ์พระวรสารและเขียนจดหมาย อีกสามฉบับนะครับ วันนี้เราก็ยังฟังจดหมายฉบับที่หนึ่งอยู่ในบทที่สี่ นักบุญจรเน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาว่าพระเจ้าคือองค์ความรัก แต่ว่าเป็นไปไม่ได้เลย ว่าถ้าเรา ยัง เกลียดชังเพื่อนพี่น้อง เพราะว่าท่านเขียนเน้น เน้นย้ำอยู่ตลอดเวลาถึงความรักต่อเพื่อนมนุษย์ มีเมตตาจิตต่อเพื่อนมนุษย์นั้นสำคัญมากนะครับ ฉะนั้นท่านจึงบอกดังนี้นะครับว่า จงมีความรักในท่ามกลางพวกท่านเถิด เพราะพระองค์ทรงรักพวกเราก่อน เพราะว่า ความรักของพระเจ้านั้นล้นออกมาเหนือพวกเราทุกคน พระองค์เริ่มต้น ที่จะรักพวกเราก่อน ถ้าผู้ใดพูดว่า ฉันรักพระเจ้า แต่กลับเกลียดชังเพื่อนพี่น้องของตน ผู้นั้นพูดเท็จ อันนี้นะครับ เพราะอะไร เพราะผู้ที่ไม่รักพี่น้องที่เขาแลเห็นได้ ย่อมไม่รักพระเจ้าที่เขาแลเห็นไม่ได้ นี่แหละเป็นบทบัญญัติเป็นหัวใจที่ สำคัญมากที่สุดที่นักบุญจรอัครสาวกที่เป็นอัครสาวกที่พระเยซูเจ้าทรงรักได้ บันทึก เอาไว้นะครับว่าเราได้รับบัญญัตินี้มาจากพระองค์โดยตรง คือให้รักองค์พระผู้เป็นเจ้า และรักเพื่อนพี่น้องเหมือนรักตัวเองนะครับ ทุกคนที่เชื่อว่าพระเยซูคริสต์นั้นเป็นพระผู้ไถ่เป็นพระเมสสิยา ก็ย่อมบังเกิดมาจากพระเจ้า ทุกคนที่รักพระบิดาก็ต้องรักพระบุตรด้วย เรารู้ว่าเรารัก บรรดา บุตรของพระเจ้าเมื่อเรา เรารักพระเจ้าและปฏิบัติตามบทบัญญัติของพระองค์นะครับ นี่เป็นสิ่งที่นักบุญจรอัครสาวก ได้ ขีดเส้นใต้ไว้ตลอดเวลานะครับ ความรักต่อพระเจ้านั้นก็คือการปฏิบัติตามบทบัญญัติ บทบัญญัติของพระองค์นั้นก็ไม่ใช่ภาระหนักอะไร เพราะว่าทุกคนที่เกิดมาจากพระเจ้าก็ชนะโลกนี้แล้ว ชัยชนะ ชัยชนะที่ชนะโลกนั้นก็คือความเชื่อของเรานั่นเอง นี่เป็น บทอ่านจากจดหมายนักบุญจรอัครสาวกที่มาถึงชาวเราทุกคนนะครับ วันนี้เราจึงต้องโฟกัสอยู่ที่ ความรัก ต่อเพื่อนพี่น้อง คนที่อยู่ใกล้ตัวเรานี้บางทีเรามองไม่เห็นนะครับ บางครั้ง มันความที่มี อคติต่อกันหรือเราอยู่ด้วยกันนั้น เป็นไปได้นะครับที่หลายคนแล้วเราเรียกภาษาชาวบ้านว่า ชะตาชีวิตไม่ค่อยตรงกัน แต่ว่าถ้าเรามองข้ามตรงนี้ไปได้หรือเรายึดมั่นในองค์พระผู้เป็นเจ้าได้ พระเจ้าพระหฤทัยสถานของพระองค์พระพรของพระองค์จะช่วยเราอย่างมากทีเดียวนะครับ เรื่องแบบนี้จำเป็นจะต้องมี ประสบการณ์ส่วนตัวและต้องมีความสัมพันธ์กับพระเจ้าอย่างลึกซึ้งนะครับผู้ที่มีประสบการณ์ที่สัมผัสความรักของพระเจ้านั้น เขาจะไม่ลังเลใจเลยที่จะรักต่อเพื่อนพี่น้องนะครับเราเริ่มต้นจากบุคคลที่อยู่ด้วยกันในบ้านเดียวกับเราก่อน และก็ค่อยๆขยายขึ้นไปวันนี้เราน่าจะไตร่ตรองนะครับว่า ใครบ้างที่อยู่ใกล้ชิดเราใครบ้างที่อยู่ใกล้ตัวเรา ใครบ้างที่อยู่ในวัดของเรา ใครบ้างที่เรารู้สึกว่าลำบากใจ และบางทีการเจริญชีวิตอยู่ในหมู่คณะด้วยกันนั้น มันก็ไม่ง่ายที่จะอ่านจิตใจของเรานะครับบางที แม้ว่า เราจะรู้สึกมีความขัดแย้งกันเราต้องรู้จักแยกแยะให้ออกว่านั่นเป็นเรื่องความที่มีอคติหรือเราพยายามที่จะ มองคนอื่นในแง่ลบนะครับเรื่องราวนี้ต้องฝึกฝนนะครับไม่ใช่ว่ามันจะเกิดขึ้นมาโดยอัตโนมัติ ที่ความรักต่อเพื่อนพี่น้องนั้นไม่ง่ายเลยครับบางทีเราเริ่มต้นจากสิ่งที่เราทำได้เสียก่อนนั่นก็คือสวดทุกวันสวดวอนขอพระเจ้าให้เปิด หัวใจของเราเปิดสายตาของเราให้เรามองสิ่งที่ดีๆใน เพื่อนพี่น้องแม้ว่าบุคคลเหล่านั้นที่เราจะรู้สึกว่า เป็นไปไม่ได้เลยที่จะเจริญชีวิตไปกับเราเพราะชีวิตบางคนนั้นเราเจอเราพบเราพบปะก็จะมีความรู้สึกที่อึดอัดนะครับหลายอย่างหลายคนเพราะว่าเราอยู่ในธรรมชาติของมนุษย์นะครับแต่ว่าสิ่งสำคัญที่สุดนั้นศัตรูตัวร้ายที่จะมา จำกัดหัวใจของเรานั้นก็คือตัวเราเองนี่แหละ เพราะว่าเราจะไปบังคับคนอื่นให้เขาเข้าใจแบบเราให้เขา เข้าใจเราอะไรต่างๆนั้นก็คงจะไม่ได้ ฉะนั้นเราต้องเริ่มมองที่จากตัวเราเองก่อนอะไรคืออุปสรรคในชีวิตเราที่เรามองคนอื่นอาจจะเป็นในแง่ลบนะครับบางทีการอยู่ด้วยกันใน หมู่ชนอยู่ในสังคมเราก็อาจจะ เผลอไปที่จะไปเร่งรีบตัดสินคนอื่นบางทีเรามองเขาภายนอกเท่านั้นนะครับอันนี้ก็จะเป็นอุปสรรคอย่างหนึ่ง สิ่งเหล่านี้ไม่ได้เกิดขึ้นอัตโนมัติในวันเดียว หรือว่าอาทิตย์เดียวหรือว่าปีเดียวแต่ต้องใช้เวลาเหมือนกันนะครับในการเจริญชีวิตฝึกความรักต่อเพื่อนพี่น้องด้วยการมีเมตตาจิตนะครับการทำงานด้วยกันอะไรต่างๆนั้นมันก็จะต้องมีอะไรที่ขัดแย้งกันความคิดไม่ตรงกันอันนี้เป็นเรื่องที่ปกตินะครับความขัดแย้ง อะไรต่างๆมันก็เกิดขึ้นได้แต่ว่าการที่จะลบอคตินั้นไม่ใช่เป็นเรื่องง่ายเลยนะครับสำหรับชีวิตของเราแต่ละคนวันนี้อย่างน้อยเราก็ตั้งสติไว้ในตรงนี้ก่อนก็แล้วกันนะครับดุจดังที่พระเยซูคริสต์นั้น เวลาที่กลับไปที่ใน หมู่บ้านของตัวเองประชาชนที่รู้จักครอบครัวของพระองค์รู้จักโจเซฟรู้จักมารีเขาก็เห็นพระเยซูคริสต์นั้นเกิดมา เด็กชายเยซูเป็นคนธรรมดาและขณะที่พระองค์กลับมาอีกครั้งหนึ่งมาเทศมาสอนในศาลาธรรมพระองค์ก็อธิบายพระคัมภีร์หลายคนก็เริ่มมีอคติเพียงแต่ว่านี่ลูกของนายโจเซฟนางมารีไม่ใช่เหรอเป็นบุคคลหนึ่งธรรมดาที่อยู่ในหมู่บ้านของเราแต่ทำไมมาเทศมาสอนแล้วเอาปรีชาญาณมาจากที่ใดนะครับอันนี้แหละเราจึงต้อง พระองค์เผยแสดงพระองค์ว่าพระองค์นั้นเป็นบุตรพระเจ้าเป็นพระผู้ไถ่ฉะนั้นพระองค์จึงต้องอ้างอิงพระคัมภีร์วันนี้พระองค์ได้อ้างอิง ถึงบทอ่านจากอิสยาห์นะครับที่มี ผู้คน ได้มอบให้พระองค์พระองค์ก็ไปที่ศาลาธรรมนะครับ แล้วพระองค์ก็พบข้อความว่าพระจิตขององค์พระผู้เป็นเจ้าอยู่เหนือข้าพเจ้า เพราะพระองค์ทรงเจิมข้าพเจ้าไว้และประกาศข่าวดีแก่คนยากจน และส่งข้าพเจ้าไปปลดปล่อยผู้ที่ถูกจองจำคืนสายตาให้คนตาบอดปลดปล่อยผู้ที่กดขี่ข่มเหงให้เป็นอิสระ ประกาศปีแห่งความโปรดปรานของพระผู้เป็นเจ้า นี่เป็นข้อความที่ประกาศกอิสยาห์ได้ทำนายเอาไว้ถึงลักษณะของพระผู้ไถ่ และพระองค์ก็ไม่ได้เทศสอนอะไรมากมาย เพียงแต่พระองค์ว่าคำทำนายนั้นสำเร็จเป็นจริงแล้วในตัวพระองค์เอง ฉะนั้นหลายคนจึงไม่พอใจ แต่ว่าก็มีอีกหลายบุคคลที่เมื่อเปิดใจแล้ว พระเจ้าจะทำงานในตัวพวกเขาจะน้อมรับต่างๆในชีวิตของพวกเขา เราเองก็อย่าแปลกใจนะครับ ในชีวิตของเราแต่ละวัน บางทีเราก็ไม่เข้าใจในในเรื่องราวชีวิตของเรา เราไม่เข้าใจว่าอะไรมันเกิดขึ้น เราไม่เข้าใจพระคัมภีร์ เราไม่เข้าใจเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในชีวิตของเรา แต่ทว่า พระจิตของพระเจ้าจะประทับอยู่กับบุคคลที่เรามีเจตนาดีนะครับ เราต้องเริ่มต้น จากตัวเราเองก่อน ที่เปิดใจ ที่ลบอคติพื้นฐานในชีวิตของเราก่อนนะครับ บางทีเราไปวัด เราไปฟังเทศน์ เราไปฟังพระวาจาพระเจ้า ถ้าเราปิดใจอยู่ เราก็จะไม่ได้รับแสงสว่าง อะไรทั้งสิ้นเลยนะครับ ฉะนั้นจึงอยากจะบอกกับพี่น้องว่าตั้งแต่วันนี้ไปเวลาเราไปฟังเทศน์ฟังธรรมไปวัดไปอะไร ถ้าเราเริ่มต้นสิ่งง่ายๆ วอนขอพระเจ้าโปรด ลบอคติในตัวเราซะก่อนนะครับ ให้เราได้ทำความสะอาดหัวใจก่อน ทำความสะอาดวิญญาณของเราก่อน เราขจัดบาปของเราก่อน เราเริ่มต้นจากตัวเราเองก่อน แล้วที่เหลือองค์พระผู้เป็นเจ้า จะเป็นผู้จัดการเองนะครับ แต่ว่าเราต้องเป็นคนที่มีน้ำใจมีหัวใจนะครับ นี่แหละเป็นสิ่งหนึ่งที่วันนี้พ่ออยากจะ บอกเพียงอย่างนี้นะครับ บางทีการอธิบายพระวาจาของพระเจ้านั้น ก็ต้อง ขอพระจิตเจ้าได้เป็นผู้นำทางเรานะครับ ในช่วงนี้วันนี้เป็นวันสุดท้ายที่บรรดาคุณพ่อ ของอักษรพระกรุงเทพนะครับ ก็ได้มาฟื้นฟูจิตใจ และก็ฟังพระวาจาของพระเจ้า เทศสอนโดยพระคุณเจ้าลือชัยธาตุวิสัยที่เกี่ยวข้องกับความเพียรทนในการถูกทดลองนะครับ ไม่ไม่มีใครสักคนที่อาจจะผ่านพ้นการทดลองไปได้ ถ้าเราไม่ชนะใจตัวเราเองก่อนนะครับ ฉะนั้นในแต่ละวันนั้นซาตานมันก็ทำงานของมันไปที่มันจะทำให้เราถอดหัวใจทำให้เราขัดแย้งกันทำให้เราไม่เข้าใจกันทำให้เราไม่ให้อภัยแก่กันและกัน ปิดดวงใจของเรา ฉะนั้นนี่เป็นสิ่งแรกที่เราต้องวอนขอพระจิตเจ้า โดยเฉพาะอย่างยิ่งปีนี้เป็นปีศักดิ์สิทธิ์นะครับ เป็นจูบิลี่เยีย เป็นปีเป่าเขาสัตว์ที่เราเน้นย้ำถึงเรื่องพระเมตตาของพระเจ้า พระพรของพระเจ้า พานสถานของพระเจ้า ประตูศักดิ์สิทธิ์ได้เปิดต้อนรับพวกเราทุกคน ให้พวกเราได้ เข้ามาที่จะตักตวงพระหฤทันสถานพระพรของพระเจ้า อย่าลืมนะครับ ประตูศักดิ์สิทธิ์เปิดแล้วทั่วโลกนะครับ ฉะนั้นทุกวัดทุกแห่งเราก็จะ ได้ใช้โอกาสเหล่านี้ เราจะมีเวลาอีกไม่นานนะครับ เพราะว่าวันแต่ละวันมันผ่านพ้นไปรวดเร็ว ฉะนั้นอย่าลืมที่จะมาตักตวงพระพรของพระเจ้า โดยเฉพาะในสถานที่ศักดิ์สิทธิ์ต่างๆ ที่พระศาสนาจักรได้กำหนดเอาไว้ให้เรามารับพระพรมาตักตวง โดยเฉพาะพระคุณการุณนะครับ ฉะนั้นขอพี่น้องอย่าได้พลาดโอกาสนี้นะครับ และพ่อเองในฐานะที่เป็นผู้ดูแลสักการสถานบุญญราศีคุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกิจบำรุง ก็เป็นสถานที่หนึ่ง ที่คนจะมาตักตวงพระพรของพระเจ้า และได้รับพระคุณการุณเป็นพิเศษ อย่าลืมนะครับวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นี้เป็นวันที่ครบรอบที่คุณพ่อนิโคลัสบุญเกิดกฤษบำรุงได้มรณภาพไป ครบรอบ นะครับ แปดสิบเอ็ด ปี และท่านเป็นบุญญาราศี ยี่สิบห้า ปี และเรากำลังที่จะให้พี่น้องได้ รื้อฟื้นความเชื่อความศรัทธา ต่อท่านนะครับ เพื่อว่าท่านจะได้ ช่วยเหลือเราและเป็นพยานให้กับเราเป็นคริสตชนที่นำข่าวดีความหวังที่จะไม่ทำให้เราผิดหวังไปสู่เพื่อนพี่น้องทุกๆคนเลยนะครับ ฉะนั้นวันที่ สิบเอ็ด และ สิบสอง นั้นถ้าพี่น้องมีโอกาสขอให้ได้มาร่วมพิธีนะครับ โดยเฉพาะวันที่ สิบสอง มกราคมเวลา สิบจุดศูนย์ศูนย์ น นะครับ แต่ว่ามาก่อนก่อนก็ดีนะครับ เพราะว่าพระสมณทูตจะมาเป็นประธานในบูชาขอบคุณ เราจะมีพิธีการมากมาย มีการมอบพระธาตุศักดิ์สิทธิ์บุญญาราศีทั้งหมด แปด องค์ ให้กับประมุขทุกสังฆมณฑลในประเทศไทย เพื่อจะได้นำไปให้พี่น้องได้แสดงความเชื่อรื้อฟื้นความศรัทธา เราจะมีนักบุญที่เป็นชาวไทย และเพื่อจะได้เตือนใจเราว่าเราทุกคนที่อยู่ที่นี่ในโลกนี้แม้ว่าเราเป็นคนบาป แต่เราก็มีสิทธิ์ที่จะไปสู่ความศักดิ์สิทธิ์ และก้าวสู่การเป็นนักบุญได้ทุกๆคนเลยนะครับ ฉะนั้นขอเชิญชวนพี่น้องให้บอกต่อๆกันไปด้วย ว่าเราเองนั้นจะต้องรื้อฟื้นความเชื่อของเราแต่ละบุคคลนั้นให้ มีความ มั่นคงมีความมั่นใจว่าความหวังของเราในองค์พระผู้เป็นเจ้าแต่ละบุคคลนั้นจะไม่ทำให้เราผิดหวังอย่างเด็ดขาดฉะนั้นเราต้องเริ่มต้นวันนี้เลยนะครับขอให้ปลุกความเชื่อของเราความศรัทธาของเราขึ้นมาใหม่นะครับและดูว่าเป็นสิ่งเล็กน้อยแต่เป็นสิ่งที่ยิ่งใหญ่ในชีวิตของเรานะครับเพื่อทำให้เรานั้นได้เจริญชีวิตอย่างมีคุณค่าและมีเป้าหมายอย่างแน่นอนนะครับวันนี้พ่อถวายบูชาขอบคุณสำหรับพี่น้องที่ขอคำภาวนามามากมายทีเดียวนะครับพ่อก็ไม่ลืมบุคคลใดทั้งสิ้นเลยนะครับและโดยเฉพาะผู้ที่เจ็บป่วยทุกคนขอให้มีพละกำลังมีเรี่ยวแรงที่จะ ฟื้นฟูพละกำลังของเรานะครับอย่าลืมนะครับ พระพรของพระเจ้านั้นมีมากมายจนเหลือล้น ทั้งนี้สุดแล้วแต่เราแต่ละบุคคลจะตักตวงอย่างไรนะครับฉะนั้น พระพรของพระเจ้าจะไม่ลงมาหาเราแบบอัตโนมัตินะครับแต่เราต้องตักตวงด้วยเราต้องเปิดใจด้วยเราต้องอ้าแขนน้อมรับด้วยนะครับ และในชีวิตเรานั้นจึงจะต้องเปลี่ยนไปด้วยความสมบูรณ์นะครับพ่อถวายบูชาขอบคุณในวันนี้สำหรับผู้ที่มีวันคล้ายวันเกิดในวันนี้ด้วยนะครับก็คือวันที่เก้ามกราคมและผู้ที่เกิดในเดือนมกราคมทุกๆท่านและพ่ออยากจะคิดถึงบุคคลที่กำลัง สับสนในชีวิตกำลังท้อใจในชีวิตกำลังที่ ถูกปัญหาต่างๆลุมเร้าในชีวิตขอพระเจ้าได้เป็นแสงสว่างแต่ที่สำคัญที่สุดนั้นดังที่พ่อได้บอกเมื่อวานแล้วถ้าไม่ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นในชีวิตอะไรจะมารุมเร้าเราทำให้เราสับสนทำให้เรามืดมนขอให้เรานั้นโฟกัสอยู่ที่องค์พระเยซูคริสต์นะครับที่เป็นแสงสว่างของเรานะครับถ้าเรานึกอะไรไม่ออกเราก็สวดสั้นๆขอพระเจ้าเมตตาเราด้วย ขอพระเจ้าเปิดทางเปิดแสงสว่างให้ชีวิตเราด้วยเราอย่าลืมวอนขอพระแม่มารีนักบุญโจเซฟและบุญญาราศีทั้งแปดองค์แห่งประเทศไทยนะครับเพราะท่านก็ เป็น บุคคลหนึ่งที่อยู่ท่ามกลางพวกเรานี่เองที่เราสัมผัสได้ขอพระเจ้าได้ประทานพรครับอาเมน